ฝ้าจางหน้าขาวใสน้ำหัวหอมใหญ่รักษาฝ้า ฝ้าจางหน้าขาวใสน้ำหัวหอมใหญ่รักษาฝ้า ฝ้าจางหน้าขาวใสด้วยสูตรน้ำหัวหอมใหญ่รักษาฝ้า สูตรรักษาฝ้าด้วยน้ำหัวหอมใหญ่ ฝ้าจางหน้าขาวใส วิธีรักษาฝ้าแบบปลอดภัยและได้ผลด้วยน้ำหัวหอมใหญ่ สูตรรักษาฝ้าด้วยน้ำหัวหอมใหญ่เป็นอีกสูตรหนึ่งที่มีประสิทธิภาพในการปรับสภาพผิวให้กลับมาเป็นปกติ เนื่องจากในหัวหอมใหญ่มีส่วนผสมของกำมะถัน จึงทำให้น้ำหัวหอมใหญ่สามารถแก้ฝ้าหรือทำให้ฝ้าจางลงได้ นอกจากนั้นน้ำหัวหอมใหญ่ยังช่วยบำรุงเซลล์ผิวอีกด้วย ขั้นตอนการทำน้ำหัวหอมใหญ่รักษาฝ้ามีดังนี้ หนึ่ง นำหอมหัวใหญ่ สองถึงสาม หัวมาสับให้ละเอียด สอง นำผ้าขาวบางมาห่อ จากนั้นก็บีบเอาน้ำหอมหัวใหญ่ออกมา สาม นำน้ำหอมหัวใหญ่ที่ได้มาผสมกับน้ำส้มแอปเปิลไซเดอร์ในอัตราส่วนที่เท่ากัน สี่ ใช้สำลีก้อนชุบน้ำส่วนผสมที่ได้ จากนั้นนำไปทาบนใบหน้าบริเวณที่เป็นฝ้า ห้า ทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาที จากนั้นล้างออกด้วยน้ำอุ่น หก ทำประมาณวันละสองรอบ จะเห็นผลภายในไม่กี่สัปดาห์ หัวหอมมีกำมะถันและแร่ธาตุที่ช่วยในการผลัดเซลล์ผิว รอยดำจากฝ้าจึงค่อยๆจางลงได้ดี รอยฝ้าจะสามารถจางลงได้ อาจมีกลิ่นฉุนสักหน่อย แต่หัวหอมจะช่วยรักษารอยดำจากฝ้าได้เป็นอย่างดี ฝานหัวหอมเป็นแว่นๆ หรือคั้นเอาเฉพาะน้ำของหัวหอม แล้วนำไปแช่ตู้เย็นเพื่อดับกลิ่น และลดความซ่าที่อาจทำให้แสบผิวสัก ห้าถึงสิบ นาที นำมาพอกหน้า สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แล้วล้างออก ทำประจำ รอยฝ้าจะจางลงได้
อย่าลืมส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ